การดูดวงรายเดือนแบบนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะครับมันอาจจะไม่เป๊ะ 100% นะครับแต่ถ้าใครอยากจะดูดวงที่เป็นดวงส่วนตัวเป็นดวงเฉพาะเจาะจงของตัวเองเนี่ยก็สามารถ inbox มาได้ในเพจหมอดูอินดี้นะครับและเดี๋ยวผมจะจัดคิวดูดวงส่วนตัวให้นะครับ ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้นะครับเปิดขึ้นมาใบแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการง้อการงอนกันนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรักของเรานะครับ ตัวคุณอาจจะไปทำผิดหรือทางฝ่ายคนรักของเราเนี่ยไปทำผิดอะไรมาก็แล้วแต่นะครับอาจจะมีปัญหากันมีความไม่เข้าใจกันนะครับแต่ก็มีการเข้ามาง้องอนกันนะครับมาขอโทษขอโพยกันมาปรับความเข้าใจกันนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคมีปัญหาก็จริงแต่ว่าสามารถที่จะมาปรับจูนเข้าหากันได้ทำความเข้าใจพูดคุยกันได้นะครับ ในเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรนะครับเป็นการที่ทำงานหนักแต่ว่าได้เงินน้อยได้รับเงินมีรายได้ที่ไม่คุ้มกับการลงทุนลงแรงที่เราทำลงไปนะครับและถ้ามีปัญหาการเงินมากๆเข้านะครับก็อาจจะต้องหาที่ปรึกษาทางการเงินนะครับหรือหาคนที่จะมาช่วยเหลือเราได้ในเรื่องของเพื่อนนะครับต้องดูดีๆนะอาจจะมีเพื่อนฝูงของเราบางคนมาชักชวนชักจูงให้เราไปในทางที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วพยายามคบเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรที่จะพาให้ชีวิตเราเนี่ยไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นเจริญขึ้นนะครับส่วนคนในบ้านระวังนะครับได้ไพ่งัดข้อระวังมีปัญหากันในเรื่องของการไม่ยอมกันความคิดเห็นไม่ตรงกันเกิดปัญหาความทุกข์ใจเกิดความอึดอัดมีความเครียดความทุกข์ต่อกันนะครับต้องค่อยๆปรับจูนนะครับทำความเข้าใจกันพูดคุยกันมันก็จะสามารถที่จะจัดการปัญหาตรงนี้ไปได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับสามารถที่จะทำได้และถ้าสิ่งที่คุณจะเริ่มทำเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องศาสนาปรัชญาการทำบุญเป็นธุรกิจเกี่ยวกับศาสนาจัดอีเวนต์ทำ organize เกี่ยวกับการทำบุญหรือเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์การบวงสรวงความเชื่ออะไรต่างๆจะดีมากรุ่งมากเลยครับถ้าเป็นของพวกนี้นะในเรื่องของงานสำหรับคนที่เป็นลูกจ้างเป็นมนุษย์เงินเดือนได้ไพ่จุดเทียนถือว่าดีครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับทำงานแล้วก็เกิดความโดดเด่นผลงานดี มีคนให้ความสนใจมีคนเห็นคุณค่าของเราแต่สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับช่วงนี้นี่โอ้โหหนักเลยได้ไพ่หนามพันหัวใจมีปัญหามีอุปสรรคเจอเรื่องหนักๆแน่นอนครับเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับค่อยๆจัดการไปทีละเปาะ อย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งหมดหวังกำลังใจไปนะครับค่อยๆจัดการปัญหาไปครับเดี๋ยวมันจะมีทางออกเดี๋ยวมันจะเจอกับช่องทาง จะเจอคนที่เข้ามาช่วยเหลือเรานะครับขอเพียงไม่หมดหวังไม่หมดกำลังใจไปซะก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะดีขึ้นครับ สำหรับน้องๆที่อยู่ในวัยเรียนนะครับ การเรียนการศึกษาเนี่ยช่วงนี้นะถือว่าหนัก ถือว่าเครียดถือว่าแย่เลยแหละเจอปัญหาปวดกระบาลเลยครับแน่นอนเพราะว่าไพ่ที่ได้เป็นไพ่หัวใจถูกน้ำพันถูกน้ำถูกเข็มทิ่มโอ้โหหนักสาหัสเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้เรื่องการเรียนเพราะฉะนั้นแล้วอดทนให้มากๆครับพยายามฝ่าฟันไปให้มากๆนะครับน้องๆต้องมองแบบนี้นะปัญหาอุปสรรคมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่การรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันสำคัญมากกว่าเพราะฉะนั้นต้องเข้มแข็งครับ พยายามผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคพวกนี้ไปให้ได้และถ้าเราสามารถจัดการกับปัญหาตรงหน้าได้แล้วนะครับเดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นครับเมื่อเราเรียนจบเรียนสำเร็จไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีภูมิต้านทาน มีความสามารถมีทัศนคติที่ดีในการเผชิญปัญหา มันก็จะติดตัวเราไปครับนิสัยเหล่านี้นะครับเติบโตไปเราก็จะเป็นคนที่มีคุณภาพในการเจอกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นมาได้ครับ ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับเหมือนกับตัวคุณเนี่ยต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยคอยติดตามผลคอยเอาใจใส่ <laughs> คอยจับจ้องให้ดีนะครับมันถึงจะมีโอกาสนะครับในเรื่องของโชคลาภมันเป็นสิ่งที่คุณได้สร้างไว้แต่ก่อนนะครับเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมเลยครับถ้าคุณทำบุญมาแบบสม่ำเสมอสร้างสิ่งดีๆไว้นะครับสิ่งเหล่านั้นมันก็จะตอบแทนทำให้คุณมีโชคลาภแต่ถ้าคุณไม่เคยทำอะไรมาเลยนะครับแต้มบุญเป็นศูนย์โชคลาภคุณก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับ โดยรวมนะครับสิ่งที่จะต้องระวังก็คือปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรักของเรานะครับมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนแต่คุณสามารถที่จะ พูดคุยจัดการปรับเปลี่ยนแก้ไขแล้วก็ปรับจูนความคิดความรู้สึกทัศนคติให้อภัยกันได้การเงินอาจจะไม่ค่อยดีแต่ว่าสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นๆได้ครับแล้วก็ต้องระวังเรื่องการคบเพื่อนคนในครอบครัวเนี่ยก็ต้องระวังความขัดแย้งเรื่องของงานนะครับใครที่เป็นลูกจ้างมนุษย์เงินเดือนถือว่าโดดเด่นเป็นที่สนใจประสบความสำเร็จได้แต่สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะเป็นเถ้าแก่เองเนี่ยโอ้โหเจอปัญหาหนักอกหนักใจอยู่ในช่วงวิกฤตกันเลยทีเดียวต้องค่อยๆนะครับค่อยๆคลี่คลายปัญหาจัดการไปทีละเปลาะทีละเปลาะนะครับใจเย็นๆครับตั้งสติมันยังไม่ถึงทางตันสักทีเดียวนะครับมันยังมีช่องทางมีโอกาสของเราอยู่ขอให้อดทนครับผ่านช่วงจังหวะเวลานี้ไปนะครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นส่วนเรื่องของโชคลาภแล้วแต่แต้มบุญของเราเลยครับถ้าทำบุญมาดีโชคลาภดีถ้าทำบุญมาไม่ค่อยดีโชคลาภมันก็บอแบไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ จบการทำนายใครแชร์คลิปนี้ขอให้ได้เงินหมื่นใครแชร์ไปที่อื่นขอให้ได้เงินแสนแต่ถ้าใครแชร์ลงกลุ่มแชร์ซ้ำแชร์ซ้อนก็ขอให้ได้เงินล้านกันเลยนะครับสาธุ